สลัดตัวต่อไปของเรานะครับจะเป็นสลัดสไตล์ฝรั่งแล้วเป็นสลัดที่มีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่ในความง่ายมีความอร่อยและก็ครบรสทีเดียวครับโดยที่วัสดุประกอบของสลัดตัวนี้นะครับหลักๆแล้วจะมีแค่สองอย่างก็คือซูกินี่แล้วก็ถั่วลันเตาหวานครับและเมนูที่เราจะทำนะครับก็มีชื่อว่าสลัดซูกินี่และถั่วลันเตาหวานกับเลมอนเดรสซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำสลัดกันก่อนนะครับน้ำสลัดของเราสูตรนี้ มีรสเปรี้ยวจากมะนาวนะครับมะนาวเราก็ล้างทำความสะอาดให้ดีเราใช้ผิวเขาทั้งผลเลยครับจะเหลือไว้ทำไมขูดลงไปนะครับ อืมกลิ่นหอมมากนะครับแล้วก็สีสวยด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะคั้นน้ำมะนาวลงไปน้ำมะนาวเราใช้ทั้งผลเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเมล็ดเลยจะลงไปตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะกรองอยู่ดีผมใส่น้ำผึ้งครับช้อนโต๊ะหนึ่งพอละ เกลือนะครับ พริกไทยนี่เราไม่ต้องให้ละเอียดนะฮะเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยก็ได้ หอมแดงเล็กน้อยครับ ทีนี้ผมอยากจะให้รสชาติของเอ่อพริกไทยแล้วก็ผิวมะนาวนะครับแล้วก็หอมแดงเนี่ยออกมาเยอะๆดังนั้นถ้าเกิดเราเคี่ยวอย่างนี้นะครับแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ข้นแล้วเราเลยจะใส่น้ำลงไปเพิ่มครับประมาณครึ่งถ้วยครับผมแล้วเราก็ตั้งไฟนะครับให้เดือดดีเคี่ยวให้เขาลดลงมาเหลือสักประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะก็ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมมีหม้อนะฮะตั้งน้ำร้อนไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาผักไปลวกวันนี้เราจะใช้เป็นถั่วลันเตาหวานนะครับก็อย่าลืมดึงโคนของเขาที่มีเส้นข้างๆออกด้วยนะครับ นำไปลวกน้ำครับ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วเราขณะเดียวกันเราก็เตรียมถังน้ำแข็งไว้ด้วยเดี๋ยวลวกเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำแข็งนะฮะสำหรับตัวซูกินี่เราก็จะหั่นครึ่งก่อนเสร็จแล้วสไลด์ให้เป็นเส้นๆครับแบบนี้ เราจะได้ซูกินี่ที่มีลักษณะเหมือนริบบิ้นนะครับซูกินี่เราจะไม่เอาไปไม่เอาไปผ่านน้ำนะครับเพราะว่า ลักษณะเนื้อเขาจะเป็นเหมือนฟองน้ำครับถ้าเผื่อเราเอาไปล้างน้ำปุ๊บมันจะดูดน้ำเข้าไป ผักของเราใช้ได้แล้วครับแล้วเอาถั่วลันเตาหวานเนี่ยนะฮะออกจากความร้อน ใส่ในน้ำเย็นครับ เสร็จแล้วนะฮะเราลดความขมเขานิดหนึ่งอย่างง่ายๆครับ ใส่เกลือลงไปครับ ไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็เคล้าซูกินี่กับเกลือนะฮะ แล้วก็พักไว้ครับถั่วลันเตานะครับนำขึ้นจากน้ำนะครับ อ่าแล้วเราก็ซอยครับ เดรสซิ่งของเรานะครับลดลงเหลือนิดเดียวพอครับนี่ ลองดูนะฮะออกมาเหลือประมาณสามช้อนโต๊ะ ก่อนที่เราจะเอาไปคลุกกับเจ้าสลัดของเราเนี่ยนะครับสำคัญมาก เราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับไม่งั้นก็คือเอ่อผักของเราจะเหี่ยวถ้าเกิดสมมติตัวน้ำสลัดไม่เย็นนะครับผมใส่ในช่องแช่แข็งแป๊บเดียวครับ และเพื่อให้ dressing เลมอนของพลเนี่ยนะครับมีรสชาติที่โดดเด่นพลจึงเลือกใช้น้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางเลยทำให้ dressing ของเราเนี่ยนะครับหอมน่ารับประทานนอกจากนั้นนะครับต้องบอกว่าเขายังมีสารธรรมชาติ oryzanol ที่มีอยู่สูงด้วยนะครับซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราครับเอาละตอนนี้ เย็นแล้วครับ อืม ใส่ลงไปสักสามช้อนโต๊ะนะครับ เราไม่ต้องปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะฮะเพราะว่าเราปรุงตั้งแต่แรกแล้วอ่าที่เหลือนะฮะเราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับถั่วลันเตาครับผม ตามด้วยพาสเล่ ต้องมั่นใจนะครับว่าน้ำสลัดเราเย็นแล้วนะฮะ ว้าวน่ารับประทานมากทีเดียวครับเสร็จแล้วก็จัดใส่จานสวยๆครับผมแต่งหน้าด้วยพาสเล่สวยๆสักใบสองใบก็เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือสลัดซูกินี่และถั่วลันเตาหวานกับเลมอนเดรสซิ่งครับ แฟนๆ YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดรายการของเราแม้แต่เทปเดียวโอ้ยง่ายแสนง่ายครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูรายการบนเดสก์ท็อปนะครับก็สามารถกดปุ่ม subscribe บนหน้าจอได้เลยแต่ใครที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือนะครับก็สามารถกดปุ่ม subscribe ที่อยู่ภายใต้จออันนี้ได้เลยเช่นเดียวกันครับ